สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ ร่อนไปตามลมร้อน ปลาทูแม่กลองของแท้ต้องหน้างอคอหัก แต่แม่กลองใช่ว่ามีดีเฉพาะปลาทูในทะเล ลิ้นจี่ในสวนก็มี หน้านี้เป็นหน้าลิ้นจี่ ถ้าใครไปทางอัมพวาบางคนที มองไปทางไหนจะเห็นแดงพลึดไปหมด แดงทั้งลิ้นจี่เต็มต้น แดงทั้งทองเต็มเนื้อเต็มตัวเจ้าของสวน สมุทรสงครามเป็นจังหวัดที่แปลก ลุ่มน้ำแม่กลองเดียวกัน มีทั้งน้ำทะเลเค็มปีที่ตัวเมืองแต่จืดสนิทที่อัมพวาบางคนที จังหวัดเดียวสามอำเภอ มีครบทั้งน้ำเค็ม น้ำกร่อย น้ำจืด จึงมีทั้งปลาทู หอยหลอดในทะเล มีทั้งลิ้นจี่ ส้มโอ มะพร้าวในสวน นาก็มี แต่เป็นนาเกลือ ตอนนี้มีดีเพิ่มอีกอย่างคือ ตลาดร่มหุบบนรางรถไฟที่สถานีแม่กลอง ชื่อเสียงโด่งดัง กลบสวนกลบทะเลจนปลาทูงอน หน้าถึงได้งอไงล่ะ ที่คุยเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก แม่กลองบ้านผมเอง วันสองวันนี้จึงมี เอฟ ซี ที่แม่กลองราชบุรี หักลิ้นจี่มาฝากให้ชิมหลายท่าน ผมมัวแต่สมไข้ไอจาม เลยไม่ได้ออกไปรับ ท่านก็เขียนโน้ตฝากไว้ คุณฉันทนาเป็นลิ้นจี่ย่านวัดเพลงราชบุรี คุณกนิกาจากอัมพวา อีกท่านไม่ฝากโน้ต ฝากแต่ลิ้นจี่ ผมก็ยะถาสัพพีให้ทุกท่านด้วย คนแม่กลองน่ารักใจดีอย่างนี้แหละ แถมปากกับใจตรงกัน ชอบก็บอกว่าชอบ เกลียดก็บอกว่าเกลียด ประเภทปากหวานก้นเปรี้ยวนั่นไม่ใช่คนแม่กลอง คิดจะไปสมัครสสที่แม่กลองกับเขาบ้าง แต่ติดอยู่สามอย่าง อย่างแรก จากมาห้าสิบกว่าปีบ้านช่องก็ไม่มีแล้ว อย่างที่สอง แก่เกินแกงแล้ว อย่างที่สาม สมุทรสงครามมีสสคนเดียว ฉะนั้นลงไปก็สู้เจ๊รังสีมารอดรัศมีไม่ได้ เพราะเธอเป็นคนบุคลิกคนแม่กลองแท้ คือเสแสร้งดัดจริตไม่เป็น คนแม่กลองถึงเลือกเป็นสสต่อเนื่องมาหลายสมัยไงล่ะ ปีนี้เธอไปอยู่กับลุงตู่ สวมเสื้อรวมไทยสร้างชาติ คนแม่กลองต้องเอาชาติบ้านเมืองนะ แม่กลองเป็นเมืองราชนิกุล อย่าให้เสียชื่อลูกหลวงพ่อบ้านแหลมเชียว เลือกรังสีมากาเบอร์สี่ เลือกลุงตู่เป็นนายกกาเบอร์ยี่สิบสองพรรครวมไทยสร้างชาติ เข้าใจตรงกันนะ ไหนๆก็คุยนอกเรื่องมาแล้ว ขอคุยให้จบความก็แล้วกัน จากวันขึ้นสำนักงานใหม่ สิบ เมษายน ผมเคลียร์ซองเงินทำบุญที่ค้าง รวบรวมได้อีก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท โอนเข้าบัญชีวัดป่านาคำน้อย เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตเรียบร้อยแล้ว พิพิธภัณฑ์กรรมฐานจะมีพิธีวางศิลาฤกษ์การก่อสร้างที่วัดป่านาคำน้อยของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ และพร้อมกันนี้จะมีพิธีถวายมุทิตาสักการะหลวงพ่อ ซึ่งมีอายุครบ เจ็ดสิบแปด ปีด้วย วันพุธที่ ยี่สิบหก เมษายน หกหก สิบเก้า นาฬิกาทำวัดเย็น ฟังพระธรรมเทศนา ยี่สิบ นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน หกหก เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พระสงฆ์ออกรับบิณฑบาตถวายภัตตาหาร สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาที พิธีวางศิลาฤกษ์ณวัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี สามารถร่วมทำบุญได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์ ชื่อบัญชี วัดนาคำน้อย เพื่อสร้างพิพิธภัณฑ์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง แปด ธนาคารกรุงเทพ ชื่อบัญชี วัดนาคำน้อย เพื่อสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์พระธุดงค์กรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เลขบัญชี เจ็ด หก แปด เจ็ด เจ็ด แปด เก้า ห้า เก้า เก้า จองโรงทาน คุณสงัด ศูนย์ แปด หก สอง สอง สี่ สาม สี่ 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 คุณนัท ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า สี่ หก หก หนึ่ง หก ไลน์ แอด Official วัดป่านาคำน้อย เมื่อเอ่ยเรื่องนี้ก็จำได้ว่า เมื่อวันที่หลวงพ่ออินทวาย เมตตามาเจริญพระพุทธมนต์วันขึ้นสำนักงานใหม่ไทยโพสต์ คุณหน่อย ทานทิพย์สิรินุพงศ์ ผู้อำนวยการสำนักประสานงานภายนอก บริษัทไทยเบฟเวอเรจมากราบหลวงพ่อ และเรียนหลวงพ่อว่า คุณถาปณะสิริวัฒนภักดี ประธานกรรมการบริหารกับประธานไทยเบฟเวอเรจขอภาวนาว่า การก่อสร้างพิพิธภัณฑ์พระธุดงคกรรมฐาน สายหลวงปู่มั่นนี้ ขาดปัจจัยเท่าไหร่ คุณถาปณะมีจิตศรัทธาในส่วนนั้นทั้งหมด ทุกคนในที่นั้นเมื่อได้ฟังต่างสาธุกับคุณถาปณะพร้อมกัน นอกจากคุณหน่อยตัวแทนคุณถาปณะแล้ว คุณหญิงแจ่มใสศิลปอาชา ซึ่งท่านอายุ เก้าสิบ แล้ว และบุตรสาวคุณกัญจนาศิลปอาชา ที่ได้มานมัสการหลวงพ่อ ก็กล่าวภาวนา ขอรับในส่วนนอกเหนือจากที่คุณถาปณะรับเป็นเจ้าภาพไปแล้ว ทุกคนได้ยินต่างปลาบปลื้มและกล่าวสาธุกับคุณหญิงแจ่มใสและคุณกัญจนา ผมซึ่งนั่งอยู่ด้วยก็พลอยได้รับกระแสอานิสงส์ทั้งของคุณถาปนะและคุณหญิงแจ่มใสพร้อมครอบครัวจนตัวและหัวใจพองไปด้วย ลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อท่านใดจะไปวันงานต้องรีบจองตั๋วเรือบินนะ ส่วนท่านที่จะขับรถไปเองน่าจะใช้เวลาเดินทางล่วงหน้า ไม่ใช่อะไรหรอก อากาศช่วงนี้ร้อนจัดจะได้ขับไปแวะไปเรื่อยๆไงล่ะ แต่ร้อนขนาดนี้ลุงป้อมพลเอกประวิตรบ่ยั่น เหมาโบกี้รถไฟไปเปิดเวทีปราศัยที่โคราชวันนี้ เชื่อแล้วว่าใจบันดาลแรงท่านจริงๆ โคราชเนี่ยนอกจากกรุงเทพแล้วเป็นจังหวัดเดียวที่มีสสมากที่สุดถึงสิบหกคน ทุกพรรคลงสกรัมชนิดไม่เกรงใจพรรคเจ้าถิ่น คือพรรคชาติพัฒนากล้าของคุณสุวัจน์ลิปตพัลลภกันเลย ครอบครัวคุณสุวัจน์กับผมเหมือนญาติสนิท รู้จักกันมาเนิ่นนาน วันครบรอบปีไทยโพสต์ทีไร คุณสุวัจน์ต้องแบกไก่ย่างท่าช้างกับข้าวเหนียวนุ่มอร่อยมาส่งให้ทุกปี มาเมื่อสิบเมษาผมก็ชะเง้อรอไก่ย่างคุณสุวัจน์ก็ไม่เห็นมาสักที จะโทรไปตัดพ้ออ้อก็มานึกขึ้นได้เป็นช่วงเลือกตั้ง คืนเอาไก่ย่างมาเจอยุบพรรคข้อหาติดสินบนแน่ คุณพ่อคุณสุวัจน์คือคุณพ่อวิทย์ลิปตพัลลภผมศรัทธาท่านมาก เสมาธรรมจักรณสังเวชนียสถานสี่ตำบลที่พุทธมณฑลดังเห็นทุกวันนี้ ป๋าเปรมกับคุณพ่อวิทย์นี่แหละสองแรงศรัทธาแก่กล้าในพระพุทธศาสนา มีจิตปรารถนาสร้างถวายเป็นพุทธบูชาเพื่อเป็นหมุดหมายของพุทธมณฑล หินเสมาธรรมจักรนั้นเป็นหินแกรนิตแล้วจะหามาจากที่ไหนและถ้าพบจะนำมาอย่างไรเพราะต้องเป็นขนาดใหญ่มาก คุณพ่อวิทย์นี่แหละ ดันด้นไปถึงชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งขณะนั้นธุรกันดารเป็นเส้นทางป่า เสาะหาหินแกรนิตขนาดใหญ่จนพบ และเพียรพยายามเลื่อยตัดจากหน้าผานานกว่าหกเดือนเพื่อให้ได้ขนาดห้าคูณหกเมตรจากป่าลึกแม่สอด จะนำหินแกรนิตที่มีน้ำหนัก หนึ่งแสนสองพัน กิโลกรัมไปยังพุทธมณฑลนครปฐมได้อย่างไร ถ้ารถบรรทุกใหญ่หนักขนาดนั้นข้ามสะพานก็พัง แล้วจะทำยังไง คุณพ่อวิทย์ลำเลียงหินแกรนิตหนักกว่าแสนกิโลกรัมด้วยวิธีของท่านมาทางบกเจ็ดร้อยยี่สิบสองกิโล ชะลอมาทางน้ำอีกสองร้อยสี่สิบกิโล รวมระยะทางทั้งสิ้นเก้าร้อยหกสิบสองกิโลเมตร ใช้ระยะเวลาหนึ่งเดือน หินนั้นจึงมาถึงพุทธมณฑลสู่การแกะสลักเป็นเสมาธรรมจักรดังเห็นตระหง่านงามสมนามพุทธมณฑลดังทุกวันนี้ นี่แหละคือคุณพ่อของคุณสุวัฒน์ ด้วยคุณงามความดีที่คุณพ่อวิทย์ทำอุทิศเพื่อบ้านเมืองเพื่อพระพุทธศาสนาอเนกอนันต์ โดยมิประสงค์ประกาศชื่อประกาศนามนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจึงพระราชทานนามลิปตะพัลลภให้คุณพ่อวิทย์เป็นต้นสกุลลิปตะพัลลภ อืม จากทีแรกว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะคุยอะไร พอคุยก็คุยไปเรื่อย ยังไงก็ฝากพรรคชาติพัฒนากล้าของคุณสุวัฒน์กับพี่น้องชาวโคราชด้วยละกัน คุณสุวัฒน์กตัญญูโคราชมาตลอด ก็หวังว่าพี่น้องโคราชจะเอ็นดูพรรคชาติพัฒนากล้าของคุณสุวัฒน์นะ วันเสาร์ที่ปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เค ออม สตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ